อ่ะมาพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้กินตำกระปุ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆมาก่อนอื่นก็ครับ ข่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ทั้งภายในและก็ต่างประเทศยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวพอนชาแนวเด้อพี่น้องเด้อ เอามากินตำกระปุ่นนำกันแซ่บๆพี่น้อง กินน้ำก่อน
พ่อเนี่ย
อ่ะมาพี่น้องมามา มันนี้กินตำกระปุ่นเด้อมันนี้เด้อ บ่ได้ก้อยปลามัน จัก ซุ่มบ่าวโสดก็จักไปทางใด แล้วก็เอา เอ็ม พี สาม ก็ไปขายแล้วก็ไปจัก
โอ้ยแถวเอ่ย อ้าวมันเป็น
ไม่มีเด้
อืมแข็งเนาะ
เพื่อนลูกเองไกลๆบ่แล่นไปเป็นแต่เปิด มันบ่ลงเอาผักบ้งมันกลับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ ตำกระปุ่นตำกระปุ่น ตำขนมจีน
ครับแจงกันเจ้า
อืม
แฝงกัน
อืม บ่ได้ใจ จับส่วนเอา
ทำเออรวมบ่ ค่ะ พวกโคค่ะ